Focus
กลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสในช่วงที่สอง ช่วงที่สองวันนี้เราจะไปคุยในประเด็นที่ทันกับสถานการณ์ แล้วผมคิดว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ ขณะผมเองเนี่ยได้หัวข้อมาจากท่านอาจารย์สังคมเนี่ยยังต้องไปค้นข้อมูลต่อเลยท่านผู้ฟัง วันนี้อาจารย์ให้ ข้อมูลไว้น่าสนใจมากนะครับนั่นก็คือการ หยุด ความรุนแรงในสตรี ในวันหยุดความรุนแรงสตรีสากล หลายคนบอกอ้าวสุปันไม่ใช่แปดมีนาคมวันสตรีสากลเหรอมิได้ครับไม่ใช่นะผมเองเนี่ยตอนแรกก็ตอนที่อาจารย์สังคมให้หัวข้อมาเนี่ยผมก็เอ๊ะมันยังไงก็เลยไปค้นข้อมูลเจอ ต้องพาแฟนๆรายการย้อนหลังไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มันมีเหตุการณ์สะเทือนใจ นั่นก็คือมีเรื่องของผู้นำสตรี นะครับถูกสังหาร นะครับนั่นก็คือสามสาวพี่น้องชาวโดมินิกันตระกูลมิราเบิล นะครับได้แก่เพทเรียมาเรียแล้วก็มิโนวาถูกลอบสังหารอย่างทารุณด้วยเหตุผลทางทางการออกมาเคลื่อนไหวในการเมืองในยุคเผด็จการทรูจิโล สมัยที่ราฟาเอลทรูจิโลเป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐ โดมินิกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นบาดแผลใหญ่ของสังคมแล้วก็นำไปสู่การเรียกร้องให้มีความยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง ต่อมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยองค์การสหประชาชาติเขาก็มีมติรับรอง ให้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากลเรียกว่าครอบคลุมมิติ ในความรุนแรงทุกมิติเลยนะครับที่จะเกิดกับผู้หญิง แล้วก็ประเทศไทยเนี่ย ยี่สิบเก้า มิถุนายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี นะครับโดยยึดเอาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนกิจกรรมเอาละครับวันนี้ เราจะไปคุยกับอาจารย์สังคมคุณคณากรสกุล ผู้อำนวยการนะครับ ภูมิปัญญาสถาบันภูมิปัญญาชุมชนเพื่อการพึ่งตนเอง วันนี้มาด้วยเรื่องของการลดความรุนแรงในเด็กและสตรีกับสังคมไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปัตครับ
วันนี้ต้องขอความรู้อาจารย์หน่อยละเพราะว่าได้หัวข้อจากอาจารย์ผมก็ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมโอ้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ทั่วโลกก็ทำกันมาแล้วก็ ยู เอ็น เองก็รับรองประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ประกาศออกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองแต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบวันนี้ก็ต้องมาขอความรู้อาจารย์แล้วว่าการลดความรุนแรงหรือสิ่งที่จะทำให้ความรุนแรงในเด็ก และสตรีบ้านเราลดลงเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นอย่างไรแล้วมันควรจะปฏิบัติต่อกันอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับเริ่มต้นอย่างง่ายสุดเลยนะครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับก็คือว่าเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าความรุนแรงต่อสตรีมันคืออะไร
ฮะ
มันต่างกับจากวันสตรีสากลหรือไม่เอาละมันตัดกันชัดๆนั่นแหละถ้าเกิดวันสตรีสากลเราจะพูดถึงเรื่องของความเท่าเทียมพูดถึงเรื่องสิทธิพูดถึงเสรีภาพของสตรีที่จะทำได้เท่าเทียมกับผู้ชายถ้ามีศักยภาพที่เท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
นะครับอันนั้นคือวันสตรีสากลแต่ในลักษณะที่เป็นวันยุติความรุนแรงต่อสตรีตรงนี้จะมุ่งไปที่เจาะจงว่า เราไม่ได้ให้สิทธิ์กับเพศใดๆที่กระทำการต่อผู้หญิงอันเนื่องจากความแตกต่างทางเพศ
ครับ
ครับฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำความรุนแรงถือว่าเป็นอาชญากรรมอันเกิดจากความเกลียดนะครับ เห็นไหมครับว่ามีการขีดเส้นว่าจากความเกลียดก็แสดงว่า
ครับ
มีความเป็นผู้หญิงเนี่ยมันถูกเป็นความเกลียดโดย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 ธรรมชาติ
อืม อื
เกลียดอะไรฮะ
ม
อย่างแรกเลยก็คือ คือ ตัวของผู้หญิงมีสถานะที่ได้รับการยอมรับต่ำกว่าเพศชายนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในบางสังคม
อืม
ในบางสังคม สถานะของผู้หญิง จึงเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นทรัพย์สินส่วนหนึ่งของผู้ชายนะครับ
โอ้
เช่นอินเดียถ้าเกิดในกรณีที่ผู้ชายตาย
ครับ อืม
ถ้าเกิดย้อนหลังไปสักสามสิบปีถึงสี่สิบปีก็จะมีประเพณีที่บังคับให้ผู้หญิง ต้องกระโดดเข้ากองไฟตายตาม
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าประเพณีก็เริ่มจางหายไปเนื่องจากความมีอารยะของพลเมืองโลกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนก็คือว่า สามีตายผู้หญิงก็ต้องตายด้วย
ครับ
นะครับ ทีนั้นนะผู้หญิงจะมีสถานะของความเป็นทรัพย์สินนะครับหรือในบางสังคม ผู้หญิงจะอยู่ในสถานะที่เป็นทรัพย์สินของพ่อแม่ โดยเฉพาะพ่อพ่อจะมีความเหนือกว่าแม่
ครับ
พ่อจะสามารถยกผู้หญิงให้ไปกับใครก็ได้ที่ตัวเองพึงพอใจอันเป็นเนื่องจากทางสถานะทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง
อืม
ทางการเมืองเช่นพึงพอใจคนนี้จะได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น
ครับ
ก็ยกลูกสาวให้ไปก
โอั
บหัวหน้าเผ่าหรือคนที่จะสามารถทำให้ตัวเองเอ่อ
้ อืม
เติบโตได้หรือว่ายกผู้หญิงใช้ชดใช้หนี้ลูกสาวให้ชดใช้หนี้
ครับ
ทำนองนั้นครับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นในในในบางสังคมของโลกนี้นะครับว่าผู้หญิงมีสถานะเป็นทรัพย์สินนะครับทีนี้ความรุนแรงตรงที่พูดมาทั้งหมดเลยนะแม้กระทั่งบางบางประเทศนะครับ
ครับ
เอ่อ การเคลื่อนไหวทางการเมืองก็บังคับให้ผู้หญิงห้ามมีการศึกษา ซึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะก็พยายามที่จะเรียนก็แสดงออกโดยชัดเจนว่าจะเรียนก็ถูกยิงก็ถูกยิงไม่เสียชีวิตฮะแต่ว่าก็ต้องย้ายประเทศหนีออกไปนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนรู้ว่าอ้าวทำไมต้องมาไปทำร้ายเขาเพียงเพราะว่าเขาอยากเรียนหนังสือแค่นั้นเองเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าผู้หญิงจะเรียนไม่ได้ถ้าเรียนก็มีความรู้มีความรู้ก็แสดงว่าก็จะมีความเท่าเทียมกับผู้ชายฉะนั้นความรุนแรงก็คือการแสดงถึงอำนาจ ที่ไม่เท่าเทียมกันในประวัติศาสตร์ต่อความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิง
อ่าครับ
ครับความรุนแรงต่อสตรีก็เป็นกลไกทางสังคมนะใช้คำว่าเป็นกลไกทางสังคมที่ฝ่ายหญิงถูกบังคับให้อยู่ในสถานะเป็นรองเมื่อเทียบกับฝ่ายชาย
อืม ครับ
แยกกันชัดๆเลยนะฮะจะได้จะได้แยกให้แตกต่างกับวันที่เรียกว่าวันสตรีสากลนะครับ
อ่าครับ
ตรงนี้เอง พอพูดถึงตรงนี้แล้วเราก็มาดูว่า <coughs> แล้วความรุนแรงที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในมิติไหนบ้าง
อืม
อย่างแรกเลยก็คือว่าเรามองตัวของเพศหญิงในฐานะของเป็นเรียกว่า sex object ก็คือว่าวัตถุทางเพศ ถ้าเกิดพูดถึงวัตถุทางเพศเอาแบบง่ายที่สุด ไม่ซับซ้อนเลยก็คือในเรื่องของสื่อลามกอนาจารนะครับสื่อลามกอนาจารเนี่ยเอ่อถ้าว่าไปแล้วประเทศไทยก็ติดลำดับของเขานะฮะ
อ่าครับ
ติดลำดับห้านะฮะแต่ว่าถ้าดูของที่มากที่สุดของโลกเลยนะครับที่มีการจัดลำดับกันที่มีการที่มี Internet Watch Foundation ที่เป็นการจัดระดับก็คืออเมริกาเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงนี่ถูกละเมิดสูงสุดนะครับรองลงมาก็คือรัสเซีย
ครับ
สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ลำดับสามคือญี่ปุ่น สิบสี่ เหมือนกันนะครับ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับรัสเซียนะครับ อันดับสี่คือสเปน แปดจุดแปด
อืม
ไทยนี่คือลำดับห้าก็คือ สามจุดหก แต่ถ้าเกิดเทียบดูนะ สามจุดหก กับ ห้าสิบเอ็ด นี่เราห่างกันเป็น เอ่อเกือบเกือบสิบห้าเท่าตัวนะฮะก็แสดงว่าถ้าดูเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่เท่าไหร่
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดดูลำดับเราก็ถือว่าลำดับสูงๆนะครับเอ่อยังมีเกาหลียังมีอังกฤษยังมีประเทศอื่นๆอันนี้คือในเรื่องของสื่อลามกอนาจารที่ใช้ผ่านเว็บไซต์ที่ที่เผยแพร่สู่สาธารณะ
ครับ
นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีในเรื่องของ การทำร้ายร่างกายนะครับการทำร้ายร่างกายเกิดจากอะไรบ้างฮะอย่างแรกเลยก็คือถ้าว่าไปแล้วเนี่ยก็ เป็นการทำร้ายร่างกายที่มีปัจจัยอันเนื่องจากเป็นเป็นความรู้สึกว่าสตรีอยู่ในสถานะที่ด้อยกว่าผู้ชายเมาก็ตบนะฮะ
ครับ อืม
รู้สึกว่ามีการหึงหวงก็ทำร้ายร่างกาย
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกเป็นความชอบเขามีความรู้สึกว่าเป็นความชอบธรรม
ฮะ
แม้แต่กฎหมายนะครับ
ครับ
กฎหมายก็ยังบอกเลยฮะว่าการเอ่อ การข่มขืน ต่อผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยา
ครับ
นั่นคือเรียกว่าการข่มขืน
อืม
แต่แปลง่ายๆคือว่าการกระทำการล่วงละเมิดทางเพศต่อภรรยาสามารถกระทำได้แม้ว่าผู้หญิงจะไม่พร้อมก็ตาม เห็นไหมครับกฎหมายยังให้เลยนะถ้าเกิดผู้ชายไป ไม่เอ่อผู้หญิงไม่พร้อมเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นภรรยาของคุณเนี่ยคุณไปข่มขืนได้กฎหมายอนุญาตให้ทำได้
ครับ อืม
นั่นคือว่าเป็นการแสดงอิทธิพลที่เหนือในสิทธิ์ของร่างกายของผู้หญิงนะครับอันนี้คือแม้แต่กฎหมายก็ยังยอมรับว่าการข่มขืนเฉพาะผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาแต่ภรรยาไม่นับนะครับเห็นไหมครับว่าการกระทำเนี่ยแม้แต่กฎหมายก็ยอมยอมรับอันนี้คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นความรุนแรงนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าไปแล้วมันก็แยกเป็นระดับระดับ ตั้งแต่ความรุนแรงตั้งแต่ในระดับที่เป็นระดับทารกไปจนทั้งถึงเป็นเด็กจากเด็กขึ้นไปถึงวัยรุ่นจากวัยรุ่นถึงเป็นวัยครอบครัวจากวัยครอบครัวถึงเป็นวัยชราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะพบว่าความรุนแรงจะเกิดขึ้นกับเด็กสตรีมากกว่าเด็กชายนะครับแล้วก็การล่วงละเมิดทางเพศหรือทางใดๆก็ตามมักจะเกิดขึ้นจากคนที่อยู่ใกล้ตัว
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ก็คือคนในครอบครัวเพื่อนบ้านที่จะเข้าถึง เข้าถึงโอกาสดังกล่าวได้ง่ายขึ้นนะฮะ
ครับ
นี่คือภาวะที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรุนแรง ความรุนแรงนั้นเนี่ยยัง ยังครอบคลุมไปในเรื่องของสถานการศึกษาเนี่ยสถานการศึกษาเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าเกิดไม่มีการโดยเฉพาะก็ต้องยอมรับกันว่าโดยเฉพาะภาคชนบท เราก็ยังให้การศึกษาหรือว่ายังให้ความรู้กับเด็กชายไม่มากพอซึ่งอาจจะมีอิทธิพลจากวัฒนธรรมฉะนั้นเนี่ยการแกล้งไม่ว่าจะเป็นการเปิดกระโปรงการแอบดูกางเกงในหรือการแอบจับโน่นจับนี่เนี่ย
ครับ
ในวัยเด็ก ภาคชนบทก็ยังคงมีอยู่อันนี้เป็นเป็นถึงในสถานการศึกษาในในโรงเรียนเลยนะครับ
ครับ
รวมถึงเรื่องของ คนที่ใช้อิทธิพลที่เหนือกว่าก็คือคุณครู
อืม
คุณครูเองเนี่ยนะคุณครูเองไม่ว่าจะเป็นครูอะไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีว่าก็ยังสามารถที่จะบังคับให้เด็กเข้ามาล่วงละเมิดทางเพศกับตนเองได้
ครับ
มาโดยการอ้างเรื่องของการเกณฑ์เรื่องของความไม่พร้อมเรื่องของความรู้คุณยังไม่ดีมาให้ครูติวหน่อย
อืม ครับ
จากนั้นก็นำไปสู่การข่มขู่คุกคามนะฮะซึ่งก็มีข่าวให้เห็นบ่อยๆและเป็นเนืองๆอันนี้คือภาพรวมๆนะครับอันนี้ยังพูดถึงความรุนแรงที่ยังไม่ใช้อาวุธนะฮะ
ครับ ฮะครับ
ผมให้ถ่ายภาพให้เห็นเป็นภาพรวมก่อนนะฮะยังมีความรุนแรงที่ใช้อาวุธและความรุนแรงที่ไม่ใช้อาวุธเข้ามาประกอบด้วยนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับถ้าจะพูดถึงความรุนแรงในบริบทของสังคมไทยเนี่ยเขาบอกว่ามันเริ่มปลูกฝังมาตั้งแต่ความรุนแรงในครอบครัว นะครับแล้วก็ขยายออกไปสู่สังคมจุดตรงนี้อาจารย์ขยายความหน่อยว่ามันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนแล้วมันก็ปมสาเหตุของมันคืออะไร
คือ มีความจริงอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับความจริงอยู่ครึ่งหนึ่งก็คือว่าเรา มักจะนิยมบอกว่าผู้ใดผู้หนึ่งในครอบครัวนั้นมีสถานะเป็นหัวหน้าครอบครัวคำว่าหัวหน้าก็แปลว่าผู้ที่มีอิทธิพลเหนือกว่าฉะนั้นผู้ที่มีอิทธิพลเหนือกว่าก็แปลว่าเป็นผู้ที่จะต้องมีการตัดสินใจในเรื่องหนึ่งเรื่องใด
ครับ
ทีนี้เมื่อมีการตัดสินใจในเรื่องหนึ่งเรื่องใดสิ่งที่เกิดขึ้น การตัดสินใจนั้นๆเนี่ย
อืม
มันมักไม่กระทำให้คนอื่นที่อยู่ในครอบครัวของตนเองพึงพอใจไปทุกครั้ง
ครับ
การที่ทำให้ไม่พึงพอใจไปทุกครั้งเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นจากความรุนแรงที่มีสถานะที่เริ่มจากการให้คนใดคนหนึ่งขึ้นมีสถานะของความเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับฉะนั้นเนี่ยความเป็นหัวหน้าครอบครัวนี่
อืม
มันอยู่ในตัวของ เอ่อทะเบียนบ้านเลยนะครับ
ครับ
เราจะบอกเลยและส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะครับผู้ชายเป็นผู้ที่ใช้นามสกุลเป็นหลักและผู้หญิงเองจะต้องมาใช้นามสกุลของผู้ชายอันนี้พอเราใช้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราก็กำหนดตรงนั้น ดังนั้นเนี่ยพอผู้หญิงเองในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่เป็นภรรยา มักจะต้องปรึกษาสามีก่อนถ้าสามีไม่เห็นชอบไม่เห็นควรนะครับก็มักที่จะต้องดำเนินการตามนั้น หรือกรณีของการหึงหวงกรณีของการหึงหวงทำร้ายร่างกายเราจะพบว่าสังคมไทยก็จะให้ความเห็นใจผู้ชายมากกว่าผู้หญิง นะครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเอาถูกสวมเขาขึ้นมาเนี่ยสู้ในลักษณะที่ว่า ผู้ผู้ชายไปมีชู้เนี่ยยังมีความมีความมีโทษหรือว่าความโทษทางสังคมครับน้อยกว่าผู้หญิงไปมีชู้นะครับอันนี้คือคือว่าก็ตรงๆ ทีนี้ พออันนี้มันเริ่มต้นจากครอบครัว จากครอบครัวตรงตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าสังคมประกอบสังคมประกอบก็คือการกล่อมเกลาทางสังคม ผู้ชายและผู้หญิงที่เป็นเยาวชนก็จะรับรู้เลียนแบบ พ่อพูดเสียงดังคำแม่ต้องหยุด แม่ต้องเงียบ ฉะนั้นมันก็มีการพฤติกรรมเลียนแบบก็รู้ว่าตัวเองสามารถใช้อำนาจได้ในฐานะของความเป็นผู้ชาย
ครับ
นะครับเราถูกกล่อมเกลามาแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นเราก็จะใช้บทบาทเดียวกันที่กำหนดไว้ในที่เป็นผู้ปกป้องผู้คุ้มครอง
อืม ครับ
พอเกิดขึ้นขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลียนแบบขึ้นมาในลักษณะที่เป็นรุ่นต่อรุ่น
ครับ
ดังนั้นฝรั่งจึงใช้คำว่าเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์และต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน
อืม ครับ
นะครับเห็นไหมครับ
อืม
ฝรั่งเองก็มองแบบนี้ ในทางคำว่าฝรั่งในที่นี้ก็หมายถึงความคิดเห็นในลักษณะที่เป็นสากลและความคิดเห็นที่เป็นสากลส่วนใหญ่ก็มักจะเริ่มต้นที่ยุโรปและอเมริกาครับ
อืม ฮะ ครับ อาจารย์ครับ จะ จะหาทางออกทางแก้กับมันอย่างไรใน ในความเป็นบริบทความรุนแรง ที่กระทำต่อเด็กและก็สตรีในสังคมไทยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจารย์ เราจะเห็นว่า เรื่องของการที่โลกเนี่ยตื่น นะครับแล้วก็ให้ความสนใจกับการลดความรุนแรงในสตรีและเด็กเนี่ย มันไม่ได้มาจากการมองปัญหาพื้นฐานนะมันมาจากปมการเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นวันสตรีสากลหรือแม้แต่วันหยุดความรุนแรงในสตรีสากลเนี่ยอาจารย์ ทำไมเขาไม่ได้เราไม่ได้โลกไม่ได้มองว่า ความรุนแรงในสตรีในเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันมันมันมาจากการถูกกระทำที่ที่มาจากชีวิตประจำวันเลยหรืออาจารย์ครับ
คือสิ่งที่ทางสากลจะมองได้มักจะเกิดขึ้นจากเห็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆในแต่ละประเทศนะครับ
ครับ
ยอมรับว่าในทางสากลนี่มองไปที่ประเทศหนึ่งประเทศใดที่มีปัญหารุนแรงในเรื่องนั้นๆนะครับเป็นตัวตั้ง
ครับ
จากนั้นก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวที่เข้าสู่ในวงถกเถียงในระดับนานาชาติ จากนั้นเขาก็พบว่าสิ่งที่ถกเถียงกันระดับนานาชาติแม้ว่าจะเป็นขึ้นในกลุ่มในกลุ่มประเทศหนึ่งประเทศใด
ฮะ
แต่ว่าในครอบครัวหนึ่งครอบครัวใดมันก็เป็นการย่อส่วนและในแต่ละประเทศก็ยังมีการใช้ความรุนแรงตรงนั้นอยู่
ครับ
จึงเป็นที่มาของการที่เรียกว่ามีการขับเคลื่อนในระดับสากลโดยดูรูปธรรม จริงอยู่เรามักพูดว่าผู้ที่เปราะบางผู้ที่ไร้สิทธิ์ไร้เสียงมักจะไม่เอ่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอ่ยถึงปัญหาของตนเองมักจะเป็นผู้ที่มี
ครับ
คนที่จิตอาสาที่สูงกว่าเป็นผู้พูดซึ่งก็จริงตามนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจาก ระดับและจำนวนสะสมของความรุนแรงระดับและความสะสมของความรุนแรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัวบอกให้คนรู้สึกถึงความตระหนกและรู้สึกถึงความใกล้ตัว
ครับ
อิทธิพลของสื่อมวลชนและการศึกษาเองและทางความเคลื่อนไหวของสื่อทางโซเชียล โซเชียลเน็ตเวิร์กเองมันก็มีพอสมควรที่จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเรื่องเรานี้เป็นเรื่องใกล้ตัวความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงซึ่งเป็นหนึ่งในสองของพลเมืองโลก
ครับ อืม ฮะ
มันทำให้ความรู้สึกของเขาว่ามันเกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งของโลกนี้มันก็เหมือนกับว่าเกิดขึ้นกับตนเอง
ครับ อืม
มีความเป็นความของความเป็นผู้หญิงด้วยกันเองนะ
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะยุติอย่างไร ยุติอย่างไรมันก็จะมีอยู่ สองสาม มิติมิติที่หนึ่งก็คือมิติเชิงนโยบายสาธารณะและมิติในการใช้โลกล้อมประเทศก็คือว่าใช้ โปรโตคอลหรือว่าพิธีสารต่างๆที่ในระดับสากล ซึ่งก็คือสหประชาชาติได้ออกมาตรการขึ้นมาและไทยก็ไปลงสัตยาบันรับรองนะครับเช่นอะไรบ้างครับเช่นในเรื่องของอนุสัญญาที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือการค้ามนุษย์ให้เป็นทาสของที่ประเทศไทยเองก็เป็นภาคีนะไทยอยู่
ครับ อืม ครับ ฮะ
tier สองนะครับไม่ได้ดีไม่ได้ดีกว่าประเทศอื่นๆเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ดีกว่าประเทศที่เป็น tier สามนิดหน่อยแต่ก็เป็น tier สองก็ยังถือว่าเขาก็ยังมองว่าประเทศไทยเองก็ยังมีการใช้ความรุนแรงทางด้านค้ามนุษย์หรือทางเพศด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
นโยบายและแผนปฏิบัติการในเรื่องการป้องกันและ แก้ไขปัญหาธุรกิจบริการทางเพศสองห้าสามเก้าไทยก็มีมาตรการตรงนี้นะครับหรือ
อืม
มีการแผนขจัดความรุนแรงต่อเด็กและสตรีไทยก็มีแผนนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ
ครับ
รวมถึงเรื่องของการสร้างศูนย์บริการช่วยเหลือเด็กและสตรี
อืม
ในภาวะวิกฤตจากความรุนแรงเรามีศูนย์ที่เรียกไปว่าเป็นเอ่อ One Stop Crisis Center
ครับ
ที่ประเทศไทยเองถ้าเกิดมีความรุนแรงที่เกิดจากสตรีเรามีบ้านพักเด็กและสตรีให้ให้การดูแล
ฮะ
พูดง่ายๆคือเข้าไปอยู่ได้ยี่สิบสี่เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยไปอยู่ก่อนได้ก่อนเลยโดยไม่ต้องถามอะไร
ครับ ฮะ
จากนั้นก็มีการเอ่อสอบถามสอบสิทธิ์ถ้ามีความรุนแรงจริงก็เพิ่มเวลาได้ตามความเหมาะสมนะครับอันนี้คือคือเรามีมีแม้กระทั่งตรงนั้นนะถามว่ามีไหมมีนะ
ครับ ฮะ ครับ
มีแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะออกมีพระราชบัญญัติในเรื่องของการพิจารณาความอาญานะครับเดิมทีนี่ถ้าผู้หญิงถูกข่มขืนเราจะพบว่าเราก็จะให้ คนสอบสวนเป็นเพศชาย
ครับ
ซึ่งก็เป็นการพูดง่ายๆคือก็ทำลายซ้ำผู้ชายเอ๊ะคุณอ่อยเขาหรือเปล่าคุณนู่นคุณนี่คุณนั่นหรือเปล่าด้วยวิธีการสอบสวนที่บางทีแล้วผู้ชายสอบถามเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ไม่อ่อนไม่ไม่มีนักจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฮะ
วิธีการเหล่านั้นเองเราก็กำหนดให้ผู้สอบสวนต้องเป็นเพศหญิง
ครับ
และต้องมีนักจิตวิทยา จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเข้ามาให้การดูแลนักสังคมสงเคราะห์เข้ามาดูแลตรงนี้เนี่ยมันมีช่องทางที่เรียกว่าในระดับสากลที่เราไปลงตัวของ
ครับ
พิธีสารที่เรียกว่ายอมรับกันในระดับที่ ที่เป็นนานาชาติอยู่แล้วแต่ว่าถามว่ามัน
ครับ
มันก็ยังเป็นในลักษณะที่ยอมรับในระดับนโยบายนะครับแต่ในรูปธรรมมันก็ต้องมีการพิจารณาขึ้นอีกอีกอีกมิติหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับฮะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สังคมครับที่มาพูดคุยจุดประเด็นเรื่องของการที่จะทำอย่างไร นะครับที่จะลดความรุนแรงในเด็กและสตรีในวันหยุดความรุนแรงสตรีโลกนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าผมจะต้องพาแฟนๆรายการเราไปคุย นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมเหมือนกันนัดหมายคุณสาวิตแก้วหวานไว้วันนี้ขอบคุณอาจารย์สังคมครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อครับพักกันสักครู่ครับ